ยิงแอด ไอ จี ยังไงนะคะ ให้มีคนทักเยอะๆนะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาแจก trick นะคะสำหรับสายแม่ค้านะคะ ที่โค้ชแอ้ตอนนี้นะคะ ก็ทำแบรนด์เซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มเกี่ยวกับฝ้านะคะ ก็คือชื่อแบรนด์ว่า Airgo นะคะ แอบขายของนิดนึงนะ โค้ชแอ้เนี่ยใช้เทคนิควิธีการยิงแอดยังไง ให้ได้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีคนทักเยอะๆนะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาแจกทั้งหมด สาม trick นะคะ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการทำออนไลน์แบบง่ายๆนะคะ แม้เป็นตัวคนเดียวก็สามารถทำ manage ธุรกิจของคุณ รวมถึง mindset ในการทำออนไลน์ด้วยนะคะ โอเค วันนี้โค้ชแอ้จะมาแจก trick นะคะ ว่าสมมติวันนี้ถ้าเราเนี่ยยิงแอด ไอ จี ไปนะ แล้วอยากจะให้ธุรกิจเราปัง อยากให้มีคนทักแชทเราเยอะๆนะคะ โค้ชแอ้มาบอกทั้งหมด สาม เทคนิคนะคะ โอเค สำหรับเทคนิคแรกนะคะ ที่โค้ชแอ้ใช้นะคะ ก็คือ ก่อนที่เราจะยิงแอดไปนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็คืออยากจะให้เราเนี่ยสร้าง ไอ จี ของเรานะคะ ให้ดูน่าเชื่อถือ เพราะว่าสำหรับโค้ชแอ้เนี่ย เวลาที่เราเป็นแบรนด์ใหม่ ผู้ติดตามไม่เยอะ หรือวันนี้เราเพิ่งมาทำแบรนด์ คนยังไม่รู้จักเราเนี่ย สิ่งที่จะทำให้คนเนี่ยเขาจำเราได้เนี่ยก็คือหนึ่งเราต้องเอาหน้าออกนะคะ คือในแบรนด์ของโค้ชแอ้เนี่ย ของ Airglow ของโค้ชแอ้เนี่ย โค้ชแอ้ก็เอาตัวเองเนี่ยมาทำคลิปเลยว่าใช้สินค้าจริง ทดลองใช้จริง จากหน้าไม่ดีแล้วก็มาทดลองใช้นะคะ ก็คือเราต้องทำตัวเองเนี่ยให้แบบ เป็นแบบคนใช้จริงอ่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะ หลายๆคนเนี่ย โค้ชแอ้เชื่อว่าเราใช้สินค้าหรือเราใช้แบรนด์อะไรก็ตามเนี่ย คือเราต้องทดสอบแล้วทดลองแล้วกับหน้าของเราแล้ว จนเรามั่นใจว่าเราจะ launch product แล้ว แต่คนที่เขาเนี่ยยังไม่เคยใช้ คนที่เขาเนี่ยยังไม่เคยมาทดลองใช้สินค้าของเราเนี่ย คือเราต้องสร้างความน่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง mood and tone นะคะ ทำไมเวลาคนที่มาเรียนกับโค้ชแอ้เนี่ย โค้ชแอ้จะให้ทุกคนเนี่ยจะต้องแบบทำ ไอ จี ให้สวยก่อน ทำ ไอ จี ให้ดึงดูดก่อน เพราะว่า เวลาที่เรายิงแอดไปเนี่ย ถ้า ไอ จี เราดูรก ส่วนมากคนที่มีปัญหานะคะ ในการทำ ไอ จี ทำแล้วไม่ปัง ไม่มีคนทัก ไอ จี เขาดูแปลกๆอ่ะทุกคน ถ้าถามโค้ช โค้ชก็ไม่ซื้อของของเขานะ ถ้าถามโค้ชนะ ก็คือ คือจริตเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เวลาเราจะขายของใน เอ่อ ไอ จี ใน Instagram เนี่ย เราต้องเลือกจริตของคนอะ เวลาที่เราเป็นแม่ค้าเนี่ย เราต้องมีจริตของเรา เราต้องมีไลฟ์สไตล์ของเรา คนจะไม่ซื้อของนะ ยิ่งคนใน ไอ จี เนี่ย จะไม่ซื้อของนะ จากสินค้า สินค้า A สินค้า B สินค้า C แต่คนจะซื้อของจากตัวตนของแม่ค้า จากแบรนด์ของร้านนั้น ทุกคนลองย้อนกลับไปถามตัวเองว่าวันนี้ถ้าสมมุติเราเนี่ยเข้าไปใน ไอ จี เราซื้อของอะไรบางอย่างวันนี้ ล่าสุดเราซื้อของใน ไอ จี เนี่ย เราซื้อของเพราะอะไร คนส่วนมากเนี่ยเราต้องซื้อของจากการที่ เฮ้ย ร้านเนี้ยดูโอเค ผู้ติดตามก็โอเคนะ ก็ไม่ได้ซีเรียส บางคนเนี่ยโค้ชแอ๊กก็ซื้อเคยซื้อของใน ไอ จี ก็ เอ่อผู้ติดตามเขาหลักร้อยนะโค้ชแอ้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโค้ชแอ้รู้สึกว่าเอ้ยสินค้าของเขาเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเป็นคนใหม่แต่ว่าสินค้าเขาดีเขาเพิ่งมาสร้างตัวตนมาสร้างแบรนด์คือตอนนี้ผู้ติดตามเนี่ยไม่ได้แบบ เป็นอะไรที่คนซีเรียสมากเพราะว่าบางร้านเขาก็ซื้อผู้ติดตามนะโค้ชแอ้ต้องบอกเลยแต่ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นแบรนด์ใหม่เราจะต้องมาสร้างความน่าเชื่อถือยิงแอดแบบให้คนมากดติดตามเพิ่มรวมถึงเราต้องสร้าง mood and tone นะคะยิ่งใครที่เป็นสินค้าเป็นแบรนด์ที่แฟชั่นแบรนด์รองเท้าแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยสกินแคร์วันนี้คุณอย่าทำหน้าร้านของคุณให้รกอ่ะคุณต้องทำแบบว่าจริตของคุณคุณต้องสร้างดึงลูกค้าของคุณขึ้นมาโค้ชแอ้ยังเชื่อเลยนะคือตอนนี้โค้ชแอ้เพิ่งมาทำแบรนด์แล้วโค้ชรู้สึกว่าเราก็ ยังไงอะคนใน ไอ จี ก็เป็นคนรวยคนมีตังค์แต่แค่เราต้องหาคนคนนั้นให้เจอแล้วก็ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับโค้ชแอ้ส่วนมากก็บอกเลยว่าคือขายของมาทุกแพลตฟอร์มแล้วแต่ว่าแพลตฟอร์ม ไอ จี นี่คือเป็นคนที่ใช่จริงๆแล้วก็ลูกค้าก็ซื้อง่ายจริงๆนะคะก็อันนี้อยากจะมาฝากทุกคนไว้นะส่วนข้อสองนะคะที่โค้ชแอ้จะบอกทุกคนไปนะคะก็คือ เราต้องยิงแอดแบบ retarget นะคะก็คือเราต้องยิงแอดแบบหาคนเก่าวันนี้ใครที่ยิงแอดมือถืออยู่นะคะตอนนี้คุณต้องมายิงแอดผ่านคอมสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมที่จะลงเรียนกับโค้ชแอดสามารถดูนะในช่อง YouTube ของโค้ชแอดเนี่ยสอนเยอะมากๆเดี๋ยวโค้ชแอดจะทิ้งลิงก์นะคะเกี่ยวกับการสอนยิงแอดนะมือเอ่อผ่านคอมเนี่ยให้กับทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราเนี่ยไม่ได้ทำ funnel ในการที่เราจะดึงลูกค้าเนี่ย step แรกเนี่ยเราสามารถยิงผ่านมือถือได้นะคะสำหรับการหากลุ่มสนใจหา test กลุ่มสนใจใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามโค้ชแอนะถ้าใครที่ทำมาสักพักแล้วโค้ชแออยากจะแนะนำให้ทุกคนน่ะยิงแอดผ่านคอมนะคะเพราะว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ยเห็น คนใหม่ๆมากขึ้นนะคะแล้วก็หลายๆคนนะเวลาที่ยิงแอดไปเนี่ยถ้าสมมติคุณโดนปิดบัญชีโดนเตือนอะไรก็ตามเนี่ยโค้ชแออยากจะบอกทุกคนว่าให้คุณหยุดยิงก่อน แล้วก็ทำคอนเทนต์แบบออร์แกนิกก่อนอาจจะโพสต์ตอนนี้โค้ชแอบอกเลยว่าอ่าตัวใน ไอ จี เนี่ยใครที่ไม่ถนัดทำคลิป reel เนี่ยคุณสามารถทำรูปได้นะคะเป็นรูปภาพทำเป็นรูปแบบอัลบั้มได้นะทุกคนคุณถนัดแบบรูปแบบสไลด์สไลด์แต่ว่าอยากจะเน้นให้คุมโทนเพราะว่าการคุมโทนเนี่ยสีเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยเชื่อแล้วก็ตัดสินใจในแบรนด์ของคุณนะคะอันนี้สำคัญนะคะส่วนข้อสามนะคะทุกคนก็คือให้คุณนะทำ lookalike ตอนนี้โค้ชแอ้เห็นแบรนด์ใหญ่ๆนะเวลาที่วันๆโค้ชแอ้ไม่ทำอะไรนะโค้ชแอ้จะส่อง ad ชาวบ้านเขาตลอด โค้ชแอ้จะเห็นเลยส่วนมากตอนนี้ที่แบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขายิงมาไม่ว่าจะเป็นยิงแบบโปรไฟล์นะเขาจะยิงแบบ lookalike นะคะสำคัญมากๆทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าถามโค้ชนะการยิง lookalike เนี่ยใน ไอ จี ใน Facebook เนี่ยจะค่อนข้างแม่นยำนะก็คือเขาอ่ะจะส่งเป็นคนที่ใกล้เคียงวันนี้เรายิงแค่ความสนใจเพื่อ test กับคอนเทนต์ แล้วก็เราต้อง scale ad นิดนึงนะคะทุกคนต้องทุกอย่างต้องใช้คอมตั้งแต่ข้อตั้งแต่ข้อข้อสองเป็นต้นมาเนี่ยข้อสองข้อสามเนี่ยคุณต้องยิงคุณต้องทำผ่านคอมนะคะทุกคนทำผ่านมือถือไม่ได้นะวันนี้ใครที่ยังยิง ad ผ่านมือถืออยู่อย่างเดียวเนี่ยแนะนำเนาะให้ลองไปศึกษาดูช่องโค้ชแอ้ก็ได้หรือว่าลองไปดูโค้ชคนอื่นก็ได้ที่เขาสอนนะคะยิง ad ผ่านคอมนะทุกคนก็คือหลักๆเลยเราก็แค่เชื่อมบัญชีแล้วก็เราก็สามารถยิง ad ผ่านตัวจัดการโฆษณาได้นะคะอันนี้ไม่ยากเนาะ ก็หลักๆเลยนะเดี๋ยวโค้ชแอ้จะเปิดให้ดูเนาะในตัวที่โค้ชแอ้ทำ lookalike ไว้นะคะทุกคนอ่าเดี๋ยวโค้ชแอ้จะโชว์ให้ทุกคนดูนี่อันนี้เวลาที่เรานะคะจะทำกลุ่มเป้าหมายนะก็ให้เรามากดสร้างตรงนี้อ่าเราสามารถกดคำว่า lookalike แบบนี้นะคะทุกคนนี่แล้วเราก็เลือกแหล่งที่มา เราจะเลือกแหล่งที่มาแบบไหนอ่ะเราก็เลือกจากบัญชี Instagram ของเรานะคะแล้วเราก็มากำหนดช่วงนี้โค้ชแอ้แนะนำให้เลือกประมาณแค่เก้าสิบวันก็พอนะคะทุกคนทำ lookalike ใช่ไหมแล้วเราก็ตั้งชื่อไปอ่ะ อืม นี่ ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็สร้างกลุ่มเป้าหมายเราอาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็สามารถเลือกอย่าลืมใส่ว่าคำว่าประเทศไทยนะคะทุกคนประเทศไทย อ่า อ่ะให้เราเลือกอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ใส่ไปกลุ่มเป้าหมาย อ่าโอเค แล้วจะทำให้เราเนี่ยยิงแอดจะแม่นยำมากขึ้นนะคะส่วนมากตอนนี้คนเนี่ยถ้าถามโค้ชแอ้นะคนเขายิงแอดใน ไอ จี ยิงแอดแบบไหนฮิตที่สุดนะก็คือโค้ชแอ้บอกเลยว่ายิงแบบ lookalike นะคะยิงเยอะมากๆนะทุกคนอย่าลืมไปทดลองทำนะคะรับรองว่าคุณจะยิงแอดได้แม่นยำแล้วก็มีคนทักเยอะขึ้นส่วนตัวโค้ชแอ้เนี่ยก็คือโค้ชแอ้ก็ใช้วิธีการนี้นะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยโค้ชแอ้ต้องบอกเลยการยิงแอดเนี่ยมันมันใช้เทคนิคใช้วิธีการแต่ว่าสิ่งที่มันจะทำให้คนเนี่ยยิ่งคนใน ไอ จี เนี่ยซื้อของของคุณเนี่ยคุณต้องทำเอ่อคอนเทนต์ของคุณนะให้ดึงดูดแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับคนที่เป็นฐานแฟนของคุณเท่านั้นนะคะอันนี้จะช่วยให้คนเนี่ยเขาเอ่อ ซื้อของของคุณง่ายขึ้นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ วันนี้โค้ชแอ้มาแบบเร็วๆนะคะ แล้วก็อยากจะฝากทุกคนสำหรับใครที่สนใจที่จะลงเรียนกับโค้ชแอ้สามารถทักนะคะ ลิงก์ ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้มาได้เลยนะคะ เป็นคอร์สยิงแอดแบบว่า ยิงแอดไปด้วยกันเลยอะเดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆโค้ชแอ้ก็จะมาอัปเดตในทุกๆเดือนนะคะ ในคอร์สยิงแอดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ